เล่นลื่นไหลเลยถ้าใครอยากได้ โอ้บอกเลยว่าเล่นลื่นครับอันนี้คือปรับ Ultra นี่คือโอเคเลยนะครับ เป็นไง ภาพสวยดูดัน มาทดสอบเกม GTA V Fivem นะครับปรับโหมด Performance ในการทดสอบนะครับห้องแอร์ที่ test อยู่เปิด 25 องศา คนในประเทศตอนนี้อยู่ประมาณ230คนนะครับแล้วก็อยู่ในโซนที่แบบมีคนเยอะพอสมควรเลยปรับกราฟิกปรับอะไรไปดู กราฟิกครับผม Full HD นี่ครับก็จะอยู่ประมาณ Very High ผสม High นะครับ เงาเป็น High นี่ครับปรับ High ได้เล่นลื่นไหลเลยนะครับถ้าทำ story ก็แนะนำปรับ Normal ปิดเงาก็ได้นะครับอ่ะ frame rate ที่ได้ครับผมก็จะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ60 เฟรม นี่ครับอยู่บริเวณนี้นะ70 เฟรมเล่นลื่นครับผม CPU ใช้งาน 30% อุณหภูมิ CPU ที่ 80 องศาครับการ์ดจอใช้งาน 70% อุณหภูมิการ์ดจอที่ 70 องศาครับถือว่า เย็น และก็แรง อ่ะ อยู่คนเดียวครับน่าจะได้ประมาณ100 เฟรมแน่ๆครับเนี่ยอยู่คนเดียวประมาณ100 เฟรมนะครับ คนเดียวที่โล่งๆ100 เฟรมอ่ะแต่ถ้าแบบอยู่กับคนนะครับอยู่กับเพื่อนๆ ก็จะอยู่ประมาณ 50-60 เฟรมนะครับแล้วแต่ฉากแล้วแต่ตรงไหนคนเยอะคนน้อยนะครับ เล่นลื่นไหลเลยถ้าใครอยากได้ โน๊ตบุ๊คเล่น Fivem นะครับถ้าแนะนำก็แนะนำงบ 20,000 up ขึ้นไปนะครับแต่ถ้าอยากได้สุดแล้วภาพสวยแบบนี้และสเปคจอโหดๆ 165 เฮิร์ตซ์ก็แนะนำ 30,000 ขึ้นนะครับแล้วก็ได้เป็นการ์ดจอ RTX 3060 ด้วยครับผม TGP อยู่ที่ 140 วัตต์เลยครับแรงๆนะลองปิดเงาดูสิ ปิดเงานะครับเน้นทำ story ปั๊บ ปั๊บ อ่ะนี่ครับได้มา100 เฟรมนะครับจากประมาณ 60-70 เฟรมเห็นปะ นี่ครับ ลื่นๆแรมเครื่องกินไปประมาณ13 กิกนะ เป็นไงตอบโจทย์นะครับโน้ตบุ๊คเครื่องนี้ไม่ว่าจะเป็น เล่นเกมหรือทำงาน ได้หมดเลยนะครับผมตัดต่อ render ทำงานออกแบบนะ CPU แรงๆครับผม Ryzen 7 ระบายความร้อนดีอีกด้วย แล้วใครเอามอไซค์มาขับแถวคนตกปลาปลาก็หายหมด เอาล่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมใครที่ดูแล้วนะครับผมสนใจอยากดู ตัวเครื่องนี้นะครับสอบถามแอดมินหนึ่งทีนะผมว่าหน้าตาเครื่องเป็นยังไงนะแล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อมีอะไรบ้าง หรือว่าจะไปดูรีวิวเพิ่มเติมจากค่ายอื่นก็ได้นะผมเพราะแอดป๊อกคิดว่าเครื่องนี้น่าจะมีคนรีวิวไว้เยอะแล้วนะครับก็แอดป๊อกก็จะรีวิวทดสอบประสิทธิภาพเลยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปทดสอบเกมอื่นๆกันด้วยนะครับถ้าใครสนใจคอมสนใจโน้ตบุ๊กทักมาบอกแอดป๊อกได้เลยนะผมมีทุกอย่างนะครับลงวิดีโอลงเกมให้พร้อมเล่นเลยมาทดสอบเกม Call of Duty Warzone เลยนะครับ การตั้งค่าปรับเป็น Full HD แล้วก็ปรับสุดเลยนะครับนี่ Extreme นะครับ DLSS เปิดในโหมด Performance นะครับ แต่รู้สึกว่าปรับสุดเนี่ยมันจะกินแรมการ์ดจอหน่อยนะครับ ก็แนะนำปรับสัก Ultra ก็ได้นะ แต่เดี๋ยวลองสุดให้ดูก่อนก็ได้ ปรับสุดนะครับผม frame rate ก็อยู่ประมาณ 70 เฟรม นี่ครับ ก็ ถือว่าลื่นนะครับ โอ้โห ปืน ปั๊บโอ้โห แจ่มแจ๋ว นะครับ50 60 เฟรมบางช่วงนะครับ อุณหภูมิ CPU ถือว่าเย็นมากครับผม 80 องศาเท่านั้นเอง ตอนทดสอบเปิดโหมด Performance นะครับ CPU ใช้งานประมาณ 46% อ่ะ เดี๋ยวมาลองปรับเป็นโหมด กราฟิกเป็น Ultra ดีกว่า อ่ะ ไม่กินแรมการ์ดจอนะครับ เวลาเล่นจะเสถียรกว่านะครับ
Sa American Sniper, Pilipinas, Sniper Dito Boy.
อ่ะ frame rate ที่ได้ครับผม 80 7-70 เฟรม ก็ถือว่าลื่นกว่า Extreme เยอะเลยครับ นี่ ไงเล่นลื่นภาพสวยครับ
You've got a loadout drop inbound.
โอ้ยโอ้ยมอกมอก โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ยเดี๋ยว <laughs> แล้วก็จะปาระเบิดใส่รถทำไมวะ
Gas is inbound.
นี่
Contract complete.
โอ้บอกเลยว่าเล่นลื่นครับ อันนี้คือปรับ Ultra นี่คือโอเคเลยนะครับ frame rate ไม่กระชากเหมือนตอนที่ปรับ Extreme นะ เพราะว่า Extreme เนี่ยมัน ใช้แรมค่อนข้างสูงนะครับ เฮ้ย มีการปะทะกันเกิดขึ้นครับ อ่ะโอเคครับผมประมาณนี้เลยครับ Full HD Ultra ครับ Render Scale ปรับเป็น 100 frame rate ที่ได้ครับ 80 เฟรม 90 เฟรมครับ ภาพสวยมาก สีค่อนข้างคมครับ นี่ อุณหภูมิ CPU ก็อยู่ประมาณ 80 องศาครับ ห้องแอร์นะ ห้องแอร์เปิด 25 องศานะครับ ตอนนี้ การ์ดจอก็ run ประมาณ 70-80% ครับอุณหภูมิการ์ดจออยู่ประมาณ 70 องศาครับ ถือว่าเย็น เย็นมากครับ อ่ะ ลอง วิดีโอดูบ้างครับผม Texture Ultra View Distance Ultra ปั๊บ อ๋อโอ้ได้มา 130 เฟรมเลยนะครับ จับคู่กับหน้าจอ 165 เฮิรตซ์ ของ โน้ตบุ๊กบอกเลยว่า ลื่นหัวแตกครับผม เสียงก็ดังฟังชัดนะครับ เดี๋ยวปืนโหปืนอย่างสวย ยิงครับ เป็นไง ภาพสวยดุดัน นะครับ เล่นลื่นเสถียรนะครับ ใครสนใจสั่งโน๊ตบุ๊คหรือว่าสั่งคอมก็แจ้งได้เลยนะครับมีบริการ ลงเกมให้ฟรีนะครับอย่าง ที่ผม test เนี่ยลูกค้าก็ให้ลงพวก PUBG Warzone อะไรอย่างเงี้ยครับ Fivem ให้นะครับก็พร้อมเล่นเลยแถมกระโปรงกระเป๋า นะครับเมาส์คีย์บอร์ดครบนะครับ ถ้าสั่งครบชุดนะถ้าคอมนะครับส่วนถ้าโน้ตบุ๊กก็จะปกติก็จะแถมพวก กระเป๋าเงี้ยครับเมาส์เนี่ยขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นช่วงนั้นๆด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปทดสอบ GTA V Fivem มันต่อเลยครับ